สวัสดีครับ วันนี้ร้านกางเกงยีนรีวายห้าศูนย์หนึ่งมือสองของเรานะครับ จะมาเปิดกระสอบใหม่กันนะครับ นี่นะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจ และยังรอทางร้านเราวันนี้จะมาเปิดกระสอบใหม่กันนะครับ อ่า
มาดูกันนะครับ นี่คือสินค้าที่ต่างจากร้านส่งที่เชื่อถือได้ที่มีชื่อเสียงนะครับ ยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งมือสองจะมีทุกป้ายนะครับ จะมี red tag นะครับขอขอโทษนะครับ จะมี red tag ที่อยู่ด้านหลังตัวนี้จะมี red tag แดงแล้วก็ red tag red tag ส้ม red tag ขาว red tag น้ำเงิน แต่ละอย่างก็จะมีคุณสมบัติพิเศษที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็จะมีอย่างเช่น red tag red tag แดงนะครับแต่ผมยกตัวอย่างให้ดูครับนึงถ้าเป็น red tag แดงนะฮะตัวนี้นะครับ จะมีคุณสมบัติพิเศษอยู่ตรงนี้นะฮะที่หูกระเป๋าตรงนี้นะครับ หูกระเป๋าหลังตรงนี้นะครับ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนในรูปนี้นี่คือสัญลักษณ์ของ red tag แดงนะฮะแล้วก็ถ้า red tag ส้ม ถ้า red tag ส้มเนี่ยตรงนี้ ตรงบริเวณนี้นะครับ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ จะไม่เหมือนกันนะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่จะดูแล้วก็ที่ชี้วัดได้ว่าดูแท้เก๊ได้อีกจุดหนึ่งนะครับ วันนี้มาเปิดกระสอบกันนะฮะเปิดกระสอบใหม่ๆสดๆให้ดูกันนะครับ ให้ดูกันสดๆไปเลยนะครับ ว่าเลยนะครับว่าค้าขายด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์นะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ ที่ไว้วางใจเรามาโดยตลอดมาดูตัวที่หนึ่งกันนะครับ
ครับ
สีเข้มๆเลย
นี่
ดูนะฮะจะเอาเข้มขนาดไหนนะลูกค้านะจะเอาเข้มขนาดไหนนะ
ขนาดตามป้ายนะครับ ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบแปด นะครับ นี่รุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง
ไหนไหนไหนดู
สองเอ็กซ์ นะ
ไหนดูตัวต่อไปตัวต่อไปเลย
อ่าตัวที่สองสี super black นะครับ ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ดับเบิลยู สามสิบสาม แอล สามสิบสี่ นะครับตัวนี้
ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าลูกค้าสนใจตัวไหนนะฮะต้องการตัวไหนนะฮะ
อ่า ตัวนี้ ดับเบิลยู สามสิบสอง แอล สามสิบสี่ ตัวที่สามนะครับเนี่ยรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับสวยเลย
ไซส์มาตรฐานคนไทยเลยตัวนี้ อ่าไซส์มาตรฐานคนไทยสวยๆเอาตัวนี้ผ้าสวยนะเนี่ย
สวยนะอ่าตัวนี้ตัวที่สี่นะครับดับเบิลยู
ยู
สามสิบสี่ แอล สามสิบแปด
ยู เอส เอ เปล่าตัวนี้
ยู อี หรือเปล่า
ไม่ไม่แน่ใจไหมอ่าเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดอีกที
สวยนะครับตัวนี้
เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดอีกทีตัวนี้
super black อีกตัวครับตัวที่ห้า ห้าศูนย์หนึ่ง ดับเบิลยู สามสิบสาม แอล สามสิบสอง นะครับ
กับทางร้านเรานะฮะขายของมานานนะครับ ก็ลูกค้าที่
นี่ตัวที่หก
ซื้อของเราก็สบายใจได้ของเราตรงปกทุกอย่างนั้น แล้วก็สินค้าที่เห็นนะฮะเห็นไหมสีเข้มๆทุกตัวจะเอาเข้มขนาดไหนแต่ละตัวนะฮะ
ตัวที่หกนะครับ ดับเบิลยู สามสิบเอ็ด แอล สามสิบสอง นี่สวยๆนะครับ ตัวนี้ ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสอง รุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ
สวยๆเข้มๆนะลูกค้านะ
นี่
รับรองไม่ผิดหวัง
W สามสิบสี่ L สามสิบสองก็มีนะ
โอ้โหกระสอบนี้แน่นปึ๊ก
สวยเลย
เข้มทุกตัวยิงเข้มเข้มเข้มทุกตัว
อุ้ยตัวนี้ super black
ไม่กิ๊บเลยตัวนี้
นี่ W สามสิบหก L สามสิบสี่นะตัวนี้ โอ้โห มือหนึ่ง มือหนึ่งชัดๆนี่นะครับตัวนี้ W สามสิบสี่ L สามสิบสองนะครับ
อ๋ออันนี้ deadstock deadstock ก็คือเป็นกางเกงใหม่ที่ค้างสต็อกเลยเอามาตีขายเป็นมือสองนะฮะตัวนี้
ตัวนี้
สวยๆเข้มๆ
W สามสิบหก L สามสิบสองนะครับ ตัวต่อไป W สามสิบสี่ L สามสิบสี่นะ
สวยๆเลยนะลูกค้าสวยทุกตัวเข้มทุกตัวนะฮะรับรองได้สินค้าจากร้านเราไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ
นี่ W สามสิบห้า L สามสิบสี่
เปิดพลังไปหน่อยไม่ไม่เห็นไม่เห็นขากางเกงอ่ะ
ตัวนี้ W สามสิบสอง L สามสิบนี่สวยๆเลย
ไซส์มาตรฐานเลยเนี่ย
มาตรฐานครับ ตัวนี้ W สามสิบสี่ L สามสิบนะครับนี่
อ่า อ่าท่านผู้ชมจะได้ดูได้เห็นด้วย
สุดๆเลยนะ
กระชัดหน่อย
สี super black ครับนี่
อ่าเข้มๆนะครับลูกค้า
W สามสิบสอง L สามสิบนะครับ นี่ W สามสิบสาม L สามสิบสองนะตัวนี้สวยเลย
เข้มทุกตัวสวยทุกตัวมากระสอบนี้
นี่ตัวนี้ก็สีสวยดีนะตัวนี้
พูดถึงก็ทุกกระสอบไปแหละเพราะว่ามันเป็นสินค้าเกรด A นะครับลูกค้าที่ที่เราสั่งมาขายเนี่ยเป็นสินค้าเกรด A ทั้งหมดนะฮะ
ตัวนี้ W สามสี่ L สามสิบนะคุณลูกค้า สวยๆเลยครับ
สวยทุกตัวเข้มทุกตัว
นี่นะ W สามสอง L สามสิบ
ทางร้านจะนำไปคัดแยกแล้วก็รีดทำความสะอาดให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ
ตัวนี้สีสวยมากเลย
เกงใหม่วะ
W สามสิบหก L สามสิบสี่นะตัวนี้ อ่าตัวนี้ W สามสิบ L สามสิบสี่นะครับสวยๆเลย ตัวนี้ก็จะ มีนะครับเล็กนิดนึง W ยี่สิบแปด L สามสิบสี่นะ นี่สวยๆครับ W สามสิบหก L สามสิบสองนะครับ ตัวนี้ W สามสิบสี่ L สามสิบสอง สวย
สภาพใหม่ๆสวยๆทุกตัวนะครับลูกค้า สงสัยท่านใดสอบถามรายละเอียดได้ สวยทุกตัวเข้มทุกตัวเป็นงานนอกล้วนไม่มีงานไทยนะครับเพราะว่าเป็นสินค้าที่สั่ง จากร้าน ขายส่งที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นสินค้านำเข้าทั้งหมดนะครับ
ตัวนี้ W สามสิบหก L สามสิบสองนะครับ W สามสิบสอง L สามสิบสองนะครับนี่ W สามสิบสี่ L สามสิบครับผม สวยๆเลยสี
เนื้อทราย สีบลูยีนเข้มๆทุกตัวนะครับเป็นผ้าเนื้อทรายมีผ้าด้านแล้วก็ผ้าเนื้อทรายนะทุกคน
W สามสิบเอ็ด L สามสิบสองนะครับ
สวยเข้มๆทุกตัว
ตัวนี้ไม่มีป้ายนะครับ ตัวนี้ไม่มีป้ายประเก็นนะ สวยเลย นี่ W สามสิบสอง L สามสองนะครับ ไป R มาอีกแล้วหนึ่งตัว โอ้โหรอบนี้นี่นะครับ W สามสิบสาม L สามสิบครับผม
งานป้าย R เนี่ยสินค้าจะมีน้อยกว่าจะมีน้อยมีไม่ค่อยเยอะ
W สามสิบสาม L สามสิบ W สามสิบหก L สามสิบสี่ นี่ W สามสิบสี่ L สามสิบหกนะครับ อ่า ตอนนี้ ป้ายกินหลุดหายนะครับผม ไปตามสภาพครับ
สีเข้มทุกตัวครับลูกค้า เข้มเข้มสภาพดีๆทุกตัวเลย
W สามสิบหก L สามสิบนะครับตัวนี้ นี่ป้าย R มาอีกแล้วหนึ่งตัว W สามสิบสี่ L สามสิบนะครับ ตัวต่อไป W สามสิบเอ็ด L สามสิบสอง อ่า W สามสิบสาม L สามสิบ W สามสิบสอง L สามสิบสอง งาน deadstock นะตัวนี้ W ยี่สิบเก้า L สามสิบสอง W สามสิบห้า L สามสิบสี่ W สามสิบสอง L สามสิบ W สามสิบสาม L สามสิบสอง W สามสิบสี่ L สามสิบสี่ W สามสิบสาม L สามสิบสี่ป้ายดำด้วยนะ W สามสิบสี่ L สามสิบสอง W ยี่สิบเก้า L สามสิบ W สามสิบสาม L สามสิบ W สามสิบหก L สามสิบ W สามสิบหก L สามสิบสอง W สามสิบสาม L สามสิบ W สามสิบหก L สามสิบเอ็ด W สามสิบสาม L สามสิบสี่ W สามสิบหก L สามสิบแปด W สามสิบหก L สามสิบสอง W ยี่สิบแปด L สามสิบสี่สวยๆเข้มๆทุกตัวนะ นี่สีสวยมากเลย W สามสิบ L สามสิบสี่ อ่า Midnight นะครับ W สามสิบหก L สามสิบสี่ W สามสิบหก L สามสิบสี่เหมือนเดิมครับ Super Black W สามสิบสอง L สามสิบ ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสี่ ป้ายหนังด้วย นี่ deadstock นะครับ ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสอง ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบ ดับเบิลยู สามสิบสอง แอล สามสิบสอง ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบ Super Black นะครับ ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบเอ็ด ดับเบิลยู สามสิบสอง แอล สามสิบสอง
เข้มทุกตัวนะครับทุกคนเข้มทุกตัวซึ่งเข้ม
ดับเบิลยู สามสิบสอง แอล สามสิบ นี่ ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสอง นะครับ นี่ป้ายยังอยู่นะตัวนี้สวยๆเลย ดับเบิลยู สามสิบสอง แอล สามสิบสอง ห้าศูนย์หนึ่ง ดับเบิล เอ็กซ์ นะครับ ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสอง นี่ ดับเบิลยู สามสิบสอง แอล สามสิบ นะครับ อ่า ตัวนี้ไม่มีป้ายประกันนะครับ ขายตามสภาพ ป้ายประกันอาจจะอยู่ในนี่นะ ขนาดไซส์อาจจะอยู่ในป้ายแคร์นะครับ ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบ ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสอง ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสอง ดับเบิลยู สามสิบเอ็ด แอล สามสิบสอง นี่สีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นนะครับ ดับเบิลยู สามสิบสาม แอล สามสิบสอง อ่า ตอนนี้ไม่มีป้ายประกันนะครับ แต่เป็น Red Tab อะไรเนี่ย อ๋อ Red Tab Levi's นะ แต่สกรีนข้างเดียว โอเค ตอนนี้ก็ไม่มีป้ายประกันหรือเปล่า อ่า ไม่มีป้ายประกันเหมือนเดิมนะครับ
แฟชั่น
อ่า อีกหนึ่งแฟชั่นนะ บางคนนี่เขาใส่แบบไม่มีป้ายประกันนะครับ นี่ ดูวินเทจดีครับ เก้าสิบ อ่า นี่นะครับ สีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นนะครับ อ่า ขอบคุณครับ